กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนาย Safety Gamer กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ให้คำแนะนำสำหรับ ผู้เล่นมือใหม่นะผมก็ไม่รู้ว่า จะมีผู้เล่นมือใหม่หรือเปล่านะผมก็วันนั้นสตรีมเมอร์ไป stream ไป เมื่อประมาณ 2 วันก่อน แล้วก็มี คนมาถามว่า เอ้ยพี่ผมอ่ะเพิ่งเริ่มเล่นใหม่อะไรประมาณนี้ ผมก็เลย เอ้ยยังมีคนเล่นยังมีมือใหม่เข้ามาเล่นอีกเหรออะไรประมาณนั้น ส่วนมากคนในกลุ่มเขาจะแนะนำว่า เอ้ย ไปซื้อรหัสเถอะอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่สำหรับมือใหม่ที่ต้องการจะปั้นด้วย น้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะผมก็หนึ่งเลยนะครับ ให้ผู้เล่นทุกคนนะครับ ก็ผู้เล่นมือใหม่นี่แหละนะครับ หาสไตล์การเล่นของเราให้เจอครับผม ต้องบอกว่า1ใน 5 ตัวละครครับที่มือใหม่เข้ามาเล่นแล้วเนี่ยต้องเจอก็คือที่เขาแจกฟรีนะมี 1 อาคางิครับ อาคางิ ต่อมาซากุระงิครับผม นะ แล้วก็เป็นSF นะผมก็มีโคงูเละครับโคงูเละเป็น SG เป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่ใน tutorial นะผม เอาไว้ฝึกกันได้นะครับ แล้วก็ SG นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ครับชิโอซากินะครับผมตัวฟรีนะครับ แต่มิสอินี่ผมไม่มั่นใจว่าตัวฟรีหรือเปล่า เพราะมันนานมาก ไม่น่าจะฟรีนะ น่าจะซื้อนะครับผม point guard ก็จะเป็นยาสุดะนะครับผมนะ นี่นะครับหนึ่งคือ1ใน5ตัวละครที่ เป็นตัวแรกนะครับผมที่เราจะได้เจอกันนะครับผมสำหรับมือใหม่ ก็ต้องหาสไตล์ในการเล่นให้เจอได้ไวที่สุดนะครับผมแล้วก็ปั้นตัวละครไปในทางเดียวกันก็คือ ปั้นตัวใดตัวหนึ่งให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยปั้นตัวต่อไปนะผมเพราะว่ามันจะได้ไม่เละเทะนะผม ต่อมานะครับเมื่อผู้เล่นคนใหม่เนี่ย อัพ ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเสร็จแล้ว แล้วก็รู้แล้วว่าตัวเองชอบตัวไหนเนี่ยนะครับ ก็ให้ปั้น rune นะครับ ต่อมาเป็นการปั้น rune นะครับ เข้ามาที่ศักยภาพนะครับผม rune ของเราเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าการจัด rune ครับ จัด rune ตามความสามารถของตัวละครนะผม อย่างเช่น ผมเนี่ยเล่นซากุตั้งแต่แรกนะผมก็ไม่รู้อะไรนะผมก็จัดตามนี้เลย มันจะมีให้จัดนะผมก็คือ ศักยภาพแนะนำครับผม แล้วก็มาที่นี่นะครับ ก็จะมีพวกคำแนะนำจากมือโปรระดับ S เอ้ย มือโปรนะผม ไม่ใช่ระดับ S เมื่อฟอนต์มัน <laughs> ซ้อนกันนะครับผม ก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่อยากอ่านนะครับก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากอ่าน ก็ได้ครับ ถือว่าเป็นความรู้ติดตัวไปนะผม เมื่อทุกคน เซต rune เรียบร้อย ทุกคนก็ใส่ rune นะครับผม ใส่ rune เข้าไปสมมุติว่าแบบนี้นะครับผม ผมมีปะมีช่องว่างปะ ปลดล็อกเลยแล้วกัน ปลดล็อก ปลดล็อกไปครับผม นะฮะปลดล็อกมาปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ rune อะไร rune สมมุติว่า ผมเป็น point guard นะครับ point guard มีอะไรผม point guard ส่วนใหญ่จะใช้คุมเกม เอาอะไรดีคุมเกมจ้ำคุมเกมชุดกลาง คุมเกมชุดกลางครับผมใส่เข้าไปใส่ นะครับปึ๊บปั๊บ ต่อมาใส่เข้าไป ถ้าเป็น point guard ต้องอะไรครับผม steal สมมุติว่าเป็น steal รบกวนสมมุตินะครับ steal รบกวนนะผมเอาไว้รบกวนพวก3แต้มอะไรประมาณนี้ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่ ต่อไปจะเป็นอันสีเหลืองอันสีเหลืองก็คือพวก เสริมการ shoot นะผม shoot block อะไรประมาณนี้ นะหรือมี3แต้ม steal นี่น่าจะเป็นตัวละครที่ใช้3แต้มนะครับผม พวกอะไรนะ อย่างเช่น ฟูจิมะอะไรประมาณนั้นนะผมก็ เอาอะไรดี สมมติว่าผมเอา ชุดกลางแล้วกันนะชุดกลาง steal รบกวนวงในครับผมนะผมโอเคต่อมาเป็น ถ้าเกิดเป็นพวกนี้พวก steal ใช้อะไรครับผมเมื่ออยู่ในเขตตั้งรับนะผม แล้วก็ตัดบอลนะครับแล้วก็ ไรเดอร์อะไรประมาณนี้ เมื่อจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะได้ขั้นแรกเราจะได้มาแค่60นะผมเนี่ยนี่60ศักยภาพนะผมซึ่งมันน้อยมากๆนะทุกคนก็ ในแต่ละวันเนี่ยเราจะได้รับการเขาเรียกว่ารับศักยภาพครับผมสามารถสุ่มฟรีได้1ครั้งต่อ1วันนะ ก็ ค่อยๆเก็บไปครับผมแต่ว่าขอแนะนำว่า ให้ทุกคนนะครับอัพไปในทางเดียวกันคือ อัพทุกรูนะครับสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองเนี่ยอัพให้ไปอยู่ที่ระดับ3นะครับผมไม่ต้องถึงระดับ5เพราะมันเยอะไปครับผมเอาแค่ให้ถึงระดับ3ทุกอันนะครับผมเท่านั้นครับผม ก็เล่นได้แล้วนะครับอันนี้ด้วยนะครับอันนี้อัพแต่ว่าอันนี้ขอแนะนำว่า อัพไป ทีละรูนก็ได้หรือว่าจะอัพเหมือนกันก็ได้ให้ครบ3ครบ3อะไรประมาณนี้ ก็จะเล่นได้แล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เก่งมากนะผมเพราะว่าเกมนี้ส่วนมาก ต้องบอกว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะเป็น มันไม่สมเหตุสมผลนะหลายๆอย่างครับถ้าเกิดเล่นแล้วก็จะได้สัมผัสนะครับผม โอเคครับผมต่อมาครับผม ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป รู้จักโหมดต่างๆนะครับที่จะ ได้เอาของเหล่านี้จำพวกเช่นบัตรแดงเพชรเอยฟ้าบัตรฟ้าที่เอาไปอัพตัวละครนะครับเนี่ย พอเข้ามาใช่ไหม เนี่ยเราจะไปต้องไปอัพอันนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมดูในตัวละครที่ผมไม่ได้อัพนะผมอย่างอันนี้โอดะนะครับผม นะฮะนี่ก็คือตัวละครนะครับใช้บัตรฟ้าบัตรฟ้ามีเท่าไหร่ครับมี800ก็เอาไปอัพนะผม บัตรฟ้าตัวละครนี้ใช้เพชรในการอัพแต่ว่า สลับมือใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู SG Shiosaki นะครับผม SG Shiosaki เนี่ย จะใช้บัตรแดงในการอัพนะครับผมนะฮะอันนี้นะครับเป็นบัตรฝึกของมันแต่ว่าบัตรฝึกตัวเนี้ยต้องใช้บัตรแดงในการซื้อนะครับผม บัตรแดงอยู่ไหนนะครับเข้ามาที่ร้านค้าข้อมูลร้านค้าครับแล้วก็มาร้านค้าข้อมูลนะครับผมแล้วก็ร้านบัตรฝึกพิเศษนะครับผมนี่บัตรฝึก อันนี้ร้านค้าข้อมูลนะฮะ อันนี้บัตรฝึกพิเศษครับผม เนี่ยครับก็ต้องเอาบัตรแดงครับมาซื้อนะผมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมบอกว่าวงเล็บไว้เลยกำชับไว้เลยครับเพราะว่า สำหรับมือใหม่บัตรแดงสำคัญมากครับผมกับบัตรฟ้านะผมก็จะพาไปดูครับผมแล้วก็เพชรสำคัญมากๆครับผมเอาล่ะ เริ่มจากโหมดแรกครับผมเพิ่งมาใหม่แบบสดๆร้อนๆนะครับเข้ามาที่โหมดต่อสู้ครับผมแล้วก็ สนุกโหมดนะครับผมซึ่งนี่เลยครับ นะฮะศึกท้าดวลบล็อกครับผม นะครับ ผมมองว่าดีน่าน่าจะมองเห็นว่าเฮ้ยกิจกรรมนี้ดีนะครับเพราะว่า มือใหม่น่าจะแบบบล็อกกันไม่เป็นอะไรประมาณนี้เขาก็เลยฝึกให้ทุกคนบล็อกนะครับก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับการบล็อก SG เดี๋ยวผมเล่นให้ดู1ตา1ครั้งนะครับผมเอาล่ะผมจะเอาตัวละครที่ ต้องบอกว่า <laughs> บล็อกเก่งที่สุดน่าจะเป็นฮาเซกาวะครับผม นะครับ นะเดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่ะ ผมไม่ได้เล่นเลยนะแต่ว่าได้เพชรเยอะมากครับผมกิจกรรมนี้ เพราะว่า <laughs> คือต่อให้มึงปิดไอ้นี่เอาไว้อะ <laughs> ผมก็เห็นนะ โอเคบล็อกไปนะครับบล็อกไปนี่ก็จะมี quest ข้างๆบล็อก5ครั้งนะครับผม combo บล็อก5ครั้งอะไรประมาณนี้ เอาตัวไหนมาบล็อกก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องเป็นฮาเซนะครับเนี่ย1 2 1ปั๊บอันนี้ผมกระโดดพลาดเองนะครับผม นะ ก็มีบ้างนะครับที่แบบบล็อกพลาดบ้างอะไรประมาณนี้ นะ โอเคเรียบร้อยครับผม ก็ต้อง combo บล็อก5ครั้งอ่ะผมลืมเลยไม่น่าตบพลาดเลยนะ <laughs> โทษที นะครับตอนผมเล่นเก่งแค่ไหนก็บล็อกพลาดได้ครับผมนะฮะไม่ได้แบบว่าเก่งเสมอไปนะไม่ได้เก่งเสมอต้นเสมอปลายนะผม นะโอเคนี่ก็ออกได้แล้วนะครับก็ออกได้เลยนะครับผม นะฮะออกมาปุ๊บเนี่ยครบ quest ครบสบายครับผม นะ แต่ผมไปอ่านในคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์คือบอกว่าเอ้ย quest แม่ง quest สุดท้ายแม่งยากที่สุดละอ่ะ นี่แล้วก็ได้เพชรมา50นะผมเนี่ยแล้วก็ นี่100โอ้โหแล้วก็ได้โอ้โห150 200โอ้โหผมบอกเลยว่ารวยครับผมยังไงก็รวยครับสำหรับมือใหม่นะครับผมนะต่อมานะครับกิจกรรมนะครับผมก็คือกดมาที่โหมดดวลเดี่ยวครับผมโหมดเดี่ยวนะ ให้ทุกคนนะครับ ไม่ ต้องบอกว่าในการเล่นโหมดเนื้อเรื่องค่อนข้างจำเป็นครับผมเพราะว่าอะไรนั้นหรือนี่ครับ อันนี้คือผมไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยากโหลดนะเปลืองพื้นที่เพราะผมเล่นจบหมดแล้ว สมมติว่าอย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนก็จะได้เพชรมา20 30ทุกด่านครับผมมีถึง50เพชรส่วนใหญ่จะสูงสุดคือ50เพชรแล้วพอเล่นครบหมดแล้วเนี่ยครับผม แล้วก็จะได้เพชรมาจากตัวนี้ด้วยครับเนี่ยสะสม30ชิ้นนะผมก็คือ เล่นครบนะผมเล่นครบก็จะได้ครับผมอะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะครับมีบทที่2ด้วยนะครับผมมี2บทนะครับบทที่เหลือนี่ผมรออยู่ไม่มาสักทีผมรอนานมากนะครับผมต่อมาครับผมเป็นการฝึกซ้อมนะครับผมฝึกซ้อมให้มาฝึกซ้อมที่ฝึกซ้อมขั้นสูงนะครับผม ก็จะได้เพชรอยู่ที่10หมดเลยอ่ะนี่จะเป็นการสอนพื้นฐานทุกอย่างนะครับผมค่อนข้างที่จะดี สมควรมาเล่นแล้วก็ได้เพชรด้วยครับผมสมควรแก่อย่างยิ่งครับผมแล้วก็เล่นครบเนี่ยก็จะได้100เพชรมานะครับผมนะดีครับผมอันนี้ดีมาก นะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมแนะนำครับผมสำหรับมือใหม่นะครับที่ อยากลองตัวละครหลายๆตัวเผื่อแบบอยากซื้อตัวนั้นซื้อตัวนี้นะผมก็นี่เลยครับก็สามารถมาลองได้ทุกตัวนะผมตัวใหม่เข้ามาก็ลองได้ครับผมแต่ว่า อยู่ที่ว่าตัวละครนั้นมันใช้เพชรซื้อหรือว่าใช้เหรียญซื้อนะผม โอเคต่อมา เป็นของโหมดด่านย่อยนะครับด่านย่อยนะครับเป็นการเล่น ที่แบบว่า เล่นทำ quest อ่ะคือแบบว่าเล่นตาม quest ที่มันจัดมาให้ครับผม วันละ3ครั้งนะผมก็จะได้อันนี้ นี้เล่นครบหมดเลยก็จะได้มารับเพชรตรงนี้ครับที่กล่องแดงครับผม ค่อนข้างได้เยอะนะครับ100เพชรเลยละกันนะครับแล้วก็ด่านหลังๆก็มีบัตรแดงนะครับผมโอ้โหนี่คือแบบ ถ้าเกิดเล่นครบนี่คือรวยอันนี้ก็เหมือนกันเช่นกันครับผมเหมือนกันเลยนะครับถ้าเกิดเล่นครบก็รวยนะครับผมแล้วก็ได้เพชรเอาไว้ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผม จะเอาไปปั่นรูนก็ได้อะไรเงี้ยต่อมานะครับผมเป็นโหมด AI โหมด AI เนี่ยครับโหมด AI โหมด AI นะครับก็เป็นโหมดที่เล่นกับเพื่อนได้สามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้ครับผมนะครับเพื่อที่เมื่อเล่นจบแล้วเนี่ยเราจะได้บัตรแดงนะครับผมแล้วก็จะได้บัตรแดงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามความเก่งของบอทนะครับผมนะ แล้วก็เล่นได้วันละ3ครั้งเช่นกันเหมือนเดิมครับผมต่อมาก็ เป็นโหมดเดี่ยว 5v5 ครับคือการสร้างทีมของเรานะสมมุติ อ่ะผมจะสร้างทีม1ทีมนะครับผมอันนี้สมมุตินะ มา อยากได้ซากุ จัดตามที่นั่นเลยนะครับผม มีซากุ นะครับแล้วก็ใครอีก เอาตามที่ตัวละครแรกๆ5ตัวนะครับผมจัดแบบนี้ก็ได้ครับผมเพราะว่าแรกๆทุกคนได้5ตัว5ตัวละคร5นี้ยกเว้นซากุหัวโล้นนะครับไม่ใช่นะครับซากุหัวโล้นที่ทุกคนไม่ได้นะครับได้ซากุร่างหนึ่งนะครับคือผมยาวนะผมนะครับ นะเดี๋ยวจัดให้ใหม่จัดให้ดู เดี๋ยวงงเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงกันโอเคนี่แล้วก็ผมยาวนะผมแล้วก็ SF คือนี้แล้วก็ นะฮะนี่ชิโอซากินะครับประมาณนี้5ตัวที่เราจะได้เล่นนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วเราจะได้บัตรฟ้ามานะผมบัตรฟ้าเพิ่มขึ้นตามความเก่งของบอทเช่นเดิมครับผมแต่ว่าต้องเล่น5คน 5คนหมายถึงว่า ในสนามมี5คนแล้วเราต้องบังคับคนเดียวนะผมอะไรประมาณนี้เล่นได้3ครั้งเช่นเดิมนะครับผมนะ โอเค เป็นไงครับผมก็ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่า สำคัญทุกอย่างเลยนะครับที่ผมบอกมาคือสำหรับมือใหม่นี่คือสำคัญมากแต่ถ้าเกิดเบื่อก็ไปเล่นปกตินั่นแหละครับแล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ต้องรีบร้อนครับสำหรับมือใหม่ เราสำหรับมือใหม่เนี่ย เราจะได้เจอคนเก่งๆเมื่อเราลงแรงและขึ้นถ้วยทองนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเกิดเล่นโหมดธรรมดาต่อสู้เนี่ยไปฝึกตกไปฝึกอะไรเล่นสบายครับ เล่นให้สนุกครับผมอย่าไปเครียดนะครับ ส่วนเรื่องของการเลือกตัวละครเนี่ย ผมต้องบอกว่า ไอเหรียญเนี่ยเหรียญผมมีประมาณนี้นะครับผม 0.2 M นี่ ไม่แน่ใจว่า ล้านหรือแสนนะครับน่าจะแสนนะ ก็ นี่นะครับก็ดูตามนี้นะครับก็มีอันนี้คือ Advanced นะครับผมนะแต่ว่ามันจะมีตัวที่ผม น่าจะซื้อหมดแล้วปะอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ ก็จะมีตัวละครที่ซื้อเหรียญก็ไปหาดูครับผมหาดูแล้วก็ลองฝึกดูลองดูสไตล์ของเราว่าชอบอันไหนอย่างผมเนี่ยแรกๆนะครับผมมาถึงเนี่ยผมก็เล่นอันนี้นะครับผม ตัวละครตัวแรกก็คือ Point Guard ครับผมค่อนข้างที่จะสนุก อันนี้คือสำหรับตัวผมคือสนุกก็คือมันซิกแซกไปซิกแซกมาขึ้น layup สบายสนุกสนุกครับผม นะฮะสำหรับคนอื่นก็ไปดูกันได้ครับผมนะฮะแล้วก็ ปั้นให้ได้สักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เล่นให้สนุกครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่น Slam Dunk แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นเกมอะไรนั้น แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย